รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
จังหวัดมุกดาหาร เมืองชายแดนที่มีภูมิศาสตร์ที่น่าสนใจ พื้นที่เศรษฐกิจที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศแห่งนี้ มีของดีมากมายค่ะ ทั้งสินค้าโอท็อป สินค้าจากชุมชน วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม พืชผักผลไม้ โอ้โห ปลูกอะไรก็ดี ปลูกอะไรก็งามค่ะ ด้านการปศุสัตว์ก็ไม่แพ้กันนะคะ เวพูดถึงตรงนี้แล้ว เดินทางกันต่ออีกนิดนึงนะคะ อำเภอหนองสูงเขามีของดีของขึ้นชื่อ ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดที่ทั้งทนทาน ผ้าหมักโคลนหนองสูงสินค้า จี ไอ ก็เป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวค่ะ ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และของดีที่เป็นไฮไลท์ที่รู้จักกันทั่วประเทศอย่างเช่นเนื้อโคขุน อื้อหือ ต้องนี่เลยค่ะ จัดว่าเด็ดสุดๆเลยจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นิวและทีมงานนะคะเดินทางมากันที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับของดีที่นี่ซึ่งก็คือ จีดี นี่เลยค่ะเนื้อโคขุนมุกดาหารนั่นเองนะคะซึ่งกว่าจะได้เนื้อคุณภาพดีสามารถที่จะจำหน่ายได้ทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกต่างประเทศได้นั้นเขามีกระบวนการวิธีการขั้นตอนการดูแลการบริหารจัดการยังไงนั้นติดตามทั้งหมดนี้ได้เลยค่ะกับรายการเมืองไทยดีๆวันนี้เลยค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย
สำหรับเรื่องของการ ส่งเสริมสินค้าเพื่อไปสู่ตลาดต่างประเทศนี่นะครับ
ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
เราโชคดีนะครับจังหวัดมุกดาหารเนี่ยอยู่ตามแนวอยู่จังหวัดที่มีภูมิลำเนาที่ตั้งนะครับ อยู่ตรงแนวชายแดนพอดี ถ้าเลยข้ามแม่น้ำโขงไปก็คือประเทศสปป.ลาวนะครับ ถัดไปก็คือเวียดนาม แล้วถัดไป ขึ้นไปนะก็คือทางจีนตอนใต้ นะครับ ซึ่งในกลุ่ม สามประเทศนี่นะครับ มีประชากรเนี่ย เยอะมากเยอะกว่าไทย นะครับ พวกเราก็จะทราบกันดี ซึ่งประชากรนี่ก็คือเราก็มองสินค้าของเราเนี่ย ก็จะไปถึงผู้บริโภคซึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ย ได้ง่ายได้สะดวกนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จังหวัดทำก็คือการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยหนึ่งลดต้นทุน สองพัฒนาคุณภาพสินค้านะครับ สามก็คือทำยังไงส่งได้เร็วส่งได้ไกล นี่แหละครับให้ถึงมือผู้บริโภค ที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งก็จะทำให้พวกเรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ จังหวัดก็ได้เตรียมแผนไว้ ตลอดนะครับ เพื่อที่จะ สนับสนุน กิจการเหล่านี้นะครับ
สหกรณ์การเกษตรหนองสูงจำกัดก่อตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพค่ะ และก็มีปัญหาด้านเงินทุนโดยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิก โดยก่อนหน้านั้นชาวบ้านที่อำเภอหนองสูงจะทำนาปลูกข้าวทำไร่แล้วก็ทำสวนยางพารา พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทางสหกรณ์ก็ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาเลี้ยงโคขุนคุณภาพเพื่อเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นค่ะ
สหกรณ์เราได้ดำเนินธุรกิจการเลี้ยงโคขุนคุณภาพมาปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่ แล้วนะครับ โดยการส่งเสริมให้กับสมาชิกของสหกรณ์เอง เลี้ยงโคขุน โดยการที่เราได้แบ่งห่วงโซ่การผลิตออกเป็น สาม ห่วงโซ่ ก็จะมีให้กลุ่มผู้เลี้ยงแม่พันธุ์ผลิตลูก แล้วส่งต่อให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงโคกรขุน แล้วส่งให้กับผู้เลี้ยงโคขุน โดยสหกรณ์จะเชื่อมโยงกับกลุ่มต่างๆ ในการดำเนินงานทั้งหมด ดังนั้นในการดำเนินงานตัวนี้ก็ทำให้เกษตรกรมีการดูแลวัวเฉพาะหน้าที่ของตัวเองโดยการแบ่งแบ่งการทำงานแบ่งการเลี้ยงได้ชัดเจนเพราะคนคนเดียวจะทำทั้งสามห่วงโซ่ไม่ได้เนื่องจากมีข้อจำกัดในพื้นที่การเลี้ยงในข้อจำกัดในความรู้ความสามารถในการทำงานฉะนั้นก็เราจึงได้แบ่งการผลิตออกเป็นสามห่วงโซ่อีกส่วนหนึ่งเราได้เชื่อมโยงกับกลุ่มต่างๆไม่ว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสหกรณ์ด้วยกันในการที่จะรับออเดอร์รับโควต้าเข้าไปเลี้ยงเพื่อที่จะผลิต โคต้นน้ำให้กับสหกรณ์เราแล้วก็จะมีการขุนทำให้เกิดรายได้ให้กับเครือข่ายของเราทุกจุดนะครับ แล้วส่วนหนึ่งที่เราได้ดำเนินการ ได้เรียนรู้ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องก็คือการที่จะนำโคเข้ามาขุนนั้น สายพันธุ์เป็นเรื่องสำคัญอีกส่วนหนึ่งเราได้มีการคัดสายพันธุ์หนึ่งอันดับแรกเป็นสายพันธุ์ลูกผสมชาโลเล่ซึ่งถิ่นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสสองก็ลูกผสมแองกัสระหว่างโคไทยกับโคแองกัสตัวนี้ก็สายพันธุ์มาจากสหรัฐอเมริกาอีกตัวที่สามก็คือสายพันธุ์วากิวซึ่งส่วนนี้ก็ สายพันธุ์ได้นำเข้ามาจากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับ การระบบการพัฒนาส่วนนี้ เราได้เมื่อเราได้ทำงานได้ส่งเสริมสมาชิกเลี้ยงแล้วทำให้เรารู้ว่า ตัวไหนทำให้มีอัตราผลตอบแทนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มาก ตอนนี้ก็เราพัฒนาไปสู่เนื้อโคขุนคุณภาพที่ดีที่สุดก็คือสายพันธุ์เนื้อวากิวนะครับ อีกส่วนหนึ่งนั้น ในการดำเนินงานของสหกรณ์นั้นเราได้พยายามที่จะพัฒนาด้าน สายพันธุ์แล้วต่อมาเราได้พัฒนาเรื่องวัตถุดิบอาหารสัตว์ซึ่งตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการทำให้คุณภาพเนื้อดีขึ้นโดยการแต่ก่อนเราให้กินอาหารเม็ดจากโรงงานแต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มปรับวิธีการโดยการให้เกษตรกรใช้วิธีหมักอาหารให้กินแล้วก็ใช้ ส่วนผสมตัวอื่นเข้ามาช่วยอย่างเช่นกากเบียร์ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้คุณภาพไขมันแทรกเนื้อเราดีขึ้นแล้วทำให้เนื้อมีคุณภาพหอมจริงๆแล้วโคที่ผลิตในเมืองไทยเราผมว่าสู้สู้เนื้อต่างประเทศได้เพราะว่าสายพันธุ์เนื้อที่เรามาเป็นลูกผสมนั้น การนุ่มกลิ่นจะหอมกว่าต่างประเทศซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ที่เลือดสูงฉะนั้นความนิยมของคนไทยณปัจจุบันเริ่มมาบริโภคเนื้อไทยมากขึ้นและก็อย่างเช่นของเรานี้ได้มีการเพิ่มปริมาณการชำแหละมากขึ้นปีที่แล้วเราชำแหละอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ตัวแต่ปีหกสี่นี้เราคาดหวังว่าน่าจะขึ้นไปที่ สี่พันห้าร้อย ตัวก็ทำให้เรารู้ว่าตรงนี้คือ เนื้อเราเริ่มที่จะ ถูกใจกับผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับด้านการบริหารจัดการนั้นเราได้ความอนุเคราะห์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเข้ามาดูแลพวกเราในด้านการรวมกลุ่มการสร้างเครือข่ายกระบวนการผลิตทั้งหมดส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือด้านกรมปศุสัตว์ซึ่งมีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหารเข้ามาดูแลด้าน การพัฒนาสายพันธุ์เนื้อให้ได้คุณภาพอย่างเช่นน้ำเชื้อที่กรมปศุสัตว์ให้มาแล้วก็ส่วนอื่นๆให้มาให้แนะให้ความแนะนำกับเกษตรกรผู้เลี้ยงว่าการบริหารจัดการอย่างไรถึงทำให้โคนั้นมีการเจริญเติบโตที่ดีและมีคุณภาพไขมันแทรกเนื้อที่ดีไปสู่กลไกการตลาดที่จะเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคได้มากขึ้นครับ
การเลี้ยงโคขุนที่อำเภอหนองสูงไม่ได้มีการให้สมาชิกเลี้ยงโคแบบเบ็ดเสร็จในแต่ละคนนะคะ แต่ได้มีการแบ่งตามห่วงโซ่การผลิตค่ะ ได้แก่ กลุ่มผู้เลี้ยงแม่พันธุ์ กลุ่มผู้ผลิตลูกโค กลุ่มผู้เลี้ยงโคขุน และด้านการตลาดค่ะ เพื่อสะดวกต่อการบริหารจัดการ และการเลี้ยงโคขุนที่มีคุณภาพต่อไปนั่นเองค่ะปัจจุบันมีเกษตรกรหันมาเลี้ยงโคขุนมากยิ่งขึ้นถึง หนึ่งพันสามสิบ ราย และมีโคที่ขึ้นทะเบียนขุนถึง สี่พันสองร้อย ตัวค่ะ ก็นับว่ามีจำนวนการเลี้ยงโคขุนของสหกรณ์ที่มากเป็นลำดับต้นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้เลี้ยงโคขุนอีก ยี่สิบห้า แห่งใน สิบห้า จังหวัด รวมจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัวเลยทีเดียวค่ะ ด้วยจำนวนโคและผู้เลี้ยงโคที่มีมากแบบนี้ ทั้งยังมีเครือข่ายกลุ่มผู้เลี้ยงโคสนับสนุนการส่งโค เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ให้กับสหกรณ์การเกษตรหนองสูงแล้ว ทางสหกรณ์จึงเห็นควรที่จะสร้างโรงชำแหละของสหกรณ์เองซะเลยค่ะ เพื่อความสะดวกและครบวงจรมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนการจ้างงานให้กับลูกหลานของสมาชิกอีกด้วยค่ะ
ครับในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับนอกเหนือจากการปลูกฝังอุดมการณ์หลักการวิธีการสหกรณ์ให้กับสมาชิกแล้วให้กับคณะกรรมการแล้วนะครับ การบริหารจัดการทั้งหมดให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์นะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ยังได้จัดทำโครงการเพิ่มศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์โดยมาต่อยอด ธุรกิจด้านโคขุนตัวนี้นะครับ เราได้สนับสนุนงบประมาณบางส่วนนะครับดูแลเรื่องการตลาดเพื่อ เพิ่มศักยภาพเนื้อที่มีคุณภาพต่ำ นะครับให้มีคุณภาพสูงขึ้นมาโดยการแปรรูปขายเป็นสินค้าตัวอื่นนะครับ ประกอบกับ จังหวัดมุกดาหารนะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดทำโครงการที่จะไปศึกษาดูงานนะครับแล้วก็เอาสินค้า ออกไปโชว์สินค้าที่ประเทศเวียดนามอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งสปป.ลาวหนึ่งครั้ง นะครับพอดีช่วงนี้ติดโควิด นะครับก็เลย ความแน่นอนตรงนี้ก็เลยเราขายกันภายในประเทศ นะครับก็มาเสริมในส่วนนี้ในปลาย product เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า ของของหนองสูงทั้งหมด ที่มีปัญหาเรื่องเกรดเนื้อ นะครับก็จะไปเสริมในตรงนี้นะครับ กะว่าในอนาคตนะครับถ้าเปิดประเทศ เราจะพาไปอีกครับ ในสองปีที่ผ่านมานี่เราให้ งบประมาณในการจัดทำโรงแปรรูป ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ตู้เย็น นะครับในการเก็บเก็บผลิตภัณฑ์ที่จะก่อนส่งออกตลาด นะครับก็ในส่วนนั้นก็ได้โครงการไทยนิยมยั่งยืนของท่านนายก มานะครับก็เป็นการเสริมกันโดยผ่านกรมส่งเสริมสหกรณ์ นะครับสหกรณ์ได้ทำสัญญากับแมคโครภาคอีสานทั่วประเทศในการส่งเนื้อเสียบไม้ส่วนผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ก็สามารถขายในจังหวัดมุกดาหารเองกับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดมุกดาหารก็เป็นที่ ประทับใจนะครับว่ามุกดาหารเนี่ยมีสินค้าเนื้อโคขุนหนองสูง นะครับที่เป็นที่ที่เป็นเป็นเนื้อคุณภาพว่าง่ายนะครับซื้อเป็นของฝากกลับบ้านก็ได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในช่องทางการเพิ่มการตลาดของสหกรณ์ รายได้ก็จะกลับไปให้สมาชิก แยกเป็นสองส่วนนะครับเป็นของสมาชิกสหกรณ์ส่วนหนึ่งผู้เลี้ยงโคขุนเนี่ยเราก็มาดูแลในระบบการบริหารจัดการฟาร์มนะครับโดยเชิญผู้มีความรู้เช่นปศุสัตว์อะไรมาเนี่ยมาเป็นวิทยากรนะครับในส่วนของตัวสมาชิกที่เป็นแม่บ้านกลุ่มเกษตรกร ของสมาชิกของตัวสมาชิกเองเนี่ยเราก็มาให้องค์ความรู้ในการ แปรรูปตามอุปกรณ์ที่เราให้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 การสนับสนุนมานะครับ ก็เป็นการเสริมรายได้อีกทางหนึ่งให้กับ ภรรยาของสมาชิกสหกรณ์ลูกของสมาชิกสหกรณ์ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ที
ว้าวและนี่คือขั้นตอนสำคัญค่ะคุณผู้ชมที่ทำให้เนื้อถึงมือผู้บริโภคอย่างมีคุณภาพค่ะ
ก็งดงามล้วนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย
การบ่มเนื้อในอุณหภูมิที่เหมาะสมและจำนวนระยะวันเวลาที่บ่มเนื้อ
เป็นเมืองที่อ้าแขน
ยิ่งบ่มนานเนื้อก็ยิ่งอร่อยค่ะ
แฟนๆก็หลากหลาย
นอกจากการบ่มแล้วการขุนโคที่เป็นลำดับห่วงโซ่การผลิตที่สาม
ร้องตะโกนให้พร้อมใจ เมืองไทยดีดี
ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้เนื้อมีคุณภาพ
เมืองไทยอีสานนี้
และสำหรับเกษตรกรผู้ขุนโคเอง
ฉันรักเธอ ท่องบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
ก็สามารถสร้างกำไรได้ถึงหลักแสนต่อตัวเลยทีเดียวค่ะแต่การที่จะทราบราคาขายโคขุนของแต่ละตัวได้นั้น
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you
เกษตรกรเจ้าของโค
จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย
จะได้รับทะเบียนซากของโคค่ะเพื่อนำทะเบียนนั้นมายืนยัน และตีราคาตามคุณภาพเนื้อต่อไปแต่ราคาของโคขุนที่สูงและราคาดีกว่าเพื่อนหน่อย
เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนให้พร้อมใจ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายพันธุ์วากิวค่ะ
จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขน
หลังจากการที่เราได้บ่มซาก
แฟนๆก็หลากหลาย
เราใช้เวลาอยู่ที่ห้องเย็น
ร้องตะโกนให้พร้อมใจ
อุณหภูมิศูนย์ถึงสี่องศาใช้เวลาไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน จากนั้นก็จะดึงจากห้องบ่มซากเข้ามาสู่ห้องตัดแต่งซึ่งอยู่ข้างหลังนะครับกระบวนการตัดแต่งก็จะเป็น ตัดแต่งแบบหยาบโดยลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็จะเป็นรูปแบบที่หนึ่งก็คือขายยกซาก โดยให้ทางเราตัดแต่งให้ตัวนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แบบที่สองลูกค้าจะสั่งเรามาเป็นชิ้นส่วนอย่างเช่นทีโบนน่องลายสะโพกอะไรต่างๆเราก็จะตัดแต่งส่งให้กับลูกค้าอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ชิ้นส่วนที่ เราขายไม่หมด เราก็จะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็ขายอีกต่างหากอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เนื้อเสียบไม้ซึ่งตอนนี้เราก็ส่งให้กับบริษัทสยามแมคโครครับ สัปดาห์ละหนึ่งรถสิบล้อนะครับหนึ่งรถห้องเย็นครับก็เยอะพอสมควรครับ ก็ส่วนอื่นๆอย่างเช่นปลาย product พวกกระดูกพวกไขมันพวกนี้เราก็จะขายไปอีกตลาดหนึ่งนะครับทุกชิ้นส่วนในการตัดแต่งนี้เราจะขายได้หมดนะครับขายได้หมดของหนองสูงนี้ เท่าที่ลูกค้าได้ feedback กลับมานะก็เป็น คุณภาพ ไขมันแทรกเนื้อค่อนข้างจะดีแล้วรสชาติเนื้อ กลิ่นหอมก็จะดีเนื่องจากของเรานี้เป็นลูกผสมจากพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ผสมพันธุ์ยุโรปลูกมาเลือดห้าสิบทำให้คุณภาพเนื้อกลิ่นของเนื้อจะหอมแล้วเราเลี้ยงโดยระบบปราณีตโดยการคัดเลือกอาหาร ที่ได้คุณภาพเข้ามาผลิตเป็นอาหารแล้วก็ให้โคโคกินทำให้คุณภาพเนื้อเราค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั่วไปครับของเรานี้ตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงการจำหน่ายของเราเน้นคุณภาพ อย่างเช่นโรงแปรรูปของเราจะได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับแล้วก็มาตรฐานฮาลาลด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้ ด้านความสะอาดเราเต็มร้อยอยู่แล้วลูกค้ามั่นใจทุกทุกอย่างรวมถึง กระบวนการขนส่งเราขนส่งด้วยรถห้องเย็นควบคุมอุณหภูมิตลอดแล้วถ้าลูกค้า ไปแล้ว เนื้อไม่ตรงตามเราสามารถเปลี่ยนเคลมคืนใหม่ให้ได้นะครับ
เมืองไทยมีอะไรที่พี่ love
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวอยู่กับคุณพี่คณิษฐานันทราชนะคะหัวหน้าฝ่ายการตลาดสหกรณ์การเกษตรหนองสูงจำกัดค่ะพี่คณิษฐาคะพี่คณิษฐาในช็อปของเราตรงนี้มีสินค้าอะไรบ้างช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ ในส่วนของตู้นี้ก็จะเป็นเนื้ออ่าโคขุนของสหกรณ์ของเรา ตัวนี้ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ชิลอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นเนื้อ
ตู้ตู้เลยนะคะ
เป็นตู้อุณหภูมิชิลศูนย์ถึงสี่องศา
อ๋อ
ก็คือมันจะแยกเป็นสองสองฝั่งเนาะ ฝั่งนี้เป็นตู้ชิลก็จะมีพวกอ่าเนื้อย่างที่ใช้ไปที่ใช้ย่างก็เป็นพวกเนื้อเสือร้องไห้ เนื้อสันคอตรงนี้ค่ะ
อ๋อเป็นโซนที่จะต้องเป็นเอ่อเนื้อสันหน้าเนื้อเสือร้องไห้
อืม เสือร้องไห้ค่ะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือขายเป็นแพ็คเลย
ค่ะเนื้อ ใช่ค่ะ พวกนี้คือเราหั่นให้ลูกค้าพร้อมไปย่างไปหมักแล้วก็ย่างได้เลย
อ๋อนี่คือตามน้ำหนักใช่ไหมคะ
ตรงนี้ ค่ะ เราขายตามน้ำหนักตามประเภทของเนื้อแต่ละชิ้นส่วนราคามันจะไม่เท่ากันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้ขายดีไหมตรงจุดนี้
อ่าขายดีค่ะ เดือนเดือนหนึ่งยอดขายก็ ปังอยู่ค่ะ
อืมอันนี้จะศูนย์ถึงสี่องศาใช่ไหมคะตู้นี้อุณหภูมิประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาทางตู้นี้นิดนึง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะถ้าส่วนตู้นี้ก็จะเป็นส่วนของอ่าน้ำหมัก แล้วก็เป็นน้ำจิ้มส่วนตัวเนี้ย
น้ำหมัก น้ำหมักคืออะไรคะ
อ่าน้ำหมักตัวเนี้ยเราใช้หมักเนื้อก่อนที่จะเอาไปย่างมันจะเพิ่มอรรถรสให้เนื้อเนี่ยมีความนุ่มขึ้นมีรสชาติสำหรับลูกค้าแบบที่ชอบ
อืม ว้าว
อ่า
อืมนี่น้ำหมักเนื้อคุณผู้ชมหมักก่อนที่จะเอาไปย่าง
ค่ะ ย่าง ใช่ค่ะเป็น
รับรองแซ่บเอออร่อยเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ จ้ะ
แล้วนี่ก็เป็นน้ำจิ้ม
ค่ะน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำที่น้ำจิ้มอ่าตัวนี้จะเผ็ดหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนอันนี้เป็นสูตรสับปะรด
แล้วแต่ชอบแบบไหน ใช่ ค่ะอันนี้จะหวานเด็กทานได้ตัวนี้
อ๋อ อุ้ยน่ากินมากๆเลยคุณผู้ชมนี่
ค่ะ
ถุงละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะส่วนน้ำหมักนี่กระปุกละยี่สิบบาทนะคะก็คือสัดส่วนในการหมักก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ
ยี่สิบบาท ใช่ค่ะ ก็คือหนึ่งกระหนึ่งกระปุกใช้กับเนื้อหนึ่งกิโลค่ะ
โอ้ได้เนื้อหนึ่งกิโลเลยนะใครซื้อมากกว่าหนึ่งกิโลก็ซื้อหลายๆกระปุกนะคะ
ค่ะ
อาอายุการ
การเก็บตัวนี้ถ้าเก็บในตู้แช่เนี่ยก็ได้ประมาณสามเดือนค่ะ
การเก็บ สามเดือนเลยโอ้นะมีทั้งน้ำหมักมีทั้งน้ำจิ้มหลายๆสูตรนะคะ
ค่ะ ถ้าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นน้ำน้ำ
ใครชอบขม
ถูกค่ะ
อ่า
พวกนี้จะเป็นน้ำจิ้มขม
ขมยังไม่ปรุง
ใช่ตัวนี้ปรุงแล้ว
อันนี้ปรุงแล้วนะคะพร้อมรับประทานนะคะขวดละยี่สิบห้าบาทแต่ว่าที่ยังไม่ปรุงเนี่ยยี่สิบบาทนะคะอุ้ยหลายๆท่านเนี่ยคืออยากจะทดลองชิมว่าน้ำจิ้มที่นี่รสชาติอะไรเป็นยังไงนี่สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะอุ้ยเห็นมีเป็นถุงๆด้วยนี่คืออะไรคะ
เอ่ออันนี้จะเป็น
มาทางนี้สิ
ส้ม ส้มโคขุนค่ะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าจะมีทั้งที่เป็นส่วนของตีนวัวที่เราต้มเสร็จแล้วก็เรามาทำเป็นเหมือนส้มโคขุนส้มตีนวัวนะคะถ้าภาษาอีสานก็ส้มตีนวัว
อืม ค่ะ ลูกค้านิยมไหมคะแบบนี้
มากค่ะถ้าโซนแถวเนี้ยอันนี้ขายดีค่ะ
แล้วเขาเอาไปทำอะไรกันต่อคะ
อ่าส่วนใหญ่เขาไปกินเลยค่ะเป็นกับแกล้ม
อ๋อเราต้องไปอุ่นอะไรเพิ่มอรรถรสนิดนึงไหม
อ่าไม่ค่ะส่วนใหญ่เขากินแบบนี้เลย
กินเลยอ๋อพร้อมรับประทาน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้อะไรคะเห็นมีมาตรฐานอย.ด้วย
อันนี้เป็นน้ำดีโคขุนค่ะ
น้ำดีโคขุนน้ำดีโคขุนนี่ทำทำยังไงทำเอาไปทำยังไงคะ
อ่าน้ำดีโคขุนเนี่ยเอาไปปรุงกับอ่าต้มลาบก้อยอ่ะพวกเนี้ยค่ะที่ใครที่ชอบขมมากๆนอกจากนอกจากจะเป็นใช้
น้ำจิ้มขมแบบนี้
ใช่อันนี้ใช้ใช้ไปปรุงกับพวกที่เป็นชอบลาบก้อยอะไรแบบเนี้ยค่ะชอบขมๆตัวนี้จะขมมาก
ใครชอบขมขมปัดเนี่ยเอาไปเลยนะคะขวดนี้สี่สิบบาทนะคะได้มาตรฐานอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้าว
ใช่
อ้าวจากทางตู้แช่มาแล้วนะคะราคาคือมีติดอยู่ทุกผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็มีนี่ค่ะแสดงราคาตรงหน้าตู้ตู้แช่ด้วยนะคะ แล้วแล้วเนื้อแบบนี้กับเนื้อแบบนี้สองสองตู้นี่ต่างกันยังไงคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตู้นี้จะเป็นเนื้อที่อ่าเราจะใช้ทำสเต็ก
อ๋อ
ค่ะ ตัวนี้
เนื้อทำสเต็กใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยสวยไหมคะแบบนี้
อ่าอันนี้ได้อยู่ค่ะตัวนี้อยู่ที่สกอมจุดที่เกรดสามอะค่ะตัวนี้เป็นเนื้อริบอาย
ลิปอาย
ค่ะ ค่ะก็คือมันจะมีสองอย่าง ถ้าตัวเนี้ยเป็นเนื้อโทมฮอคก็จะเป็นเนื้อริบอายติดกระดูกแต่ถ้าตัวเมื่อกี้คือ
ลิปอายคืออะไรอะคะ
ริบอายคือเนื้อส่วนสันกลาง
สันกลางเรียกว่าลิปอาย ตู้นี้มีเนื้ออะไรบ้าง ชาแดง อันนี้คือไว้ทำสเต็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำสเต็ก
อันนี้คือเนื้ออะไรคะ
อ่าเป็นเนื้อริบอายค่ะถ้าเกิดภาษาเรียกก็
เนื้อริบอาย
สันกลางถอดกระดูก
อ๋อ สันกลางก็คือลิปอายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนื้อสันกลางถอดกระดูก
แบบนี้คือเรียกว่าเนื้อสวยไหมคะแบบนี้
อ่าตัวนี้อยู่เกรดไขมันจะอยู่ที่เกรดสามค่ะตัวนี้
มันมีทั้งหมดกี่เกรดคะ
ของเราจะมีทั้งหมด ห้าถึงหก เกรดค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราตัดแต่งขายหน้าร้านก็จะเป็นที่ขายที่เกรดสามราคานี้
อ๋อ อืม แล้วก็มีในส่วนของ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่จะโชว์เช่แด
อันนี้เป็น
ไส้กรอกอีสาน
ค่ะ
น่ากินมากๆเลย ข้างในก็คือเป็นเนื้อโคขุนหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นส่วนผสมของเนื้อเป็นเนื้อบด
ค่ะ ค่ะ ท่านไหนอยากลอง ลองได้เลยนะคะทีนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากจะตรวจสอบราคาว่าราคาแต่ละส่วนแต่ละแบบเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่มาที่ตรงหน้าช็อปปั๊บก็จะมีราคาแสดงแบบนี้เลยนะคะ ว่าเนื้อส่วนไหนราคาประมาณเท่าไหร่ตอนนี้อัปเดตราคากันได้วันต่อวัน
อ่าส่วนใหญ่ราคาที่ที่เราไอปรับแต่ละรอบเนี่ยเราปรับกันปีละครั้ง
อ๋อ
ค่ะทุกต้นปีจะมีการปรับราคาขึ้นลง ค่ะ
ในปีละครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าเราปรับตามราคาที่เราซื้อซากวัวจากสมาชิกที่เราเอาเข้ามาเชือดถ้าเราซื้อเพิ่มขึ้นราคาเนื้อเราก็จะปรับขึ้นเพิ่มเพิ่ม
อืม อืม แสดงว่าราคานี้ก็คือยังยึดได้ในหนึ่งปีไม่ใช่ว่าปรับกันวันต่อวันนี้ก็ปวดหัวแย่เลยนะ
ค่ะ อ๋ อใช่ค่ะใช่
<laughs> ค่ะทีนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้พี่คณิษฐาช่วยประชาสัมพันธ์ช่องทาง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านรับชมรายการอยู่ในตอนนี้ อุ๊ย อยากลองกินเนื้อโคขุนสักครั้ง แล้วเห็นว่ากันว่าเนื้อโคขุนที่หนองสูงเนี่ยอร่อยเด็ดทีเดียว
ค่ะ
จะติดต่อได้ช่องทางไหนคะ
อ่าช่องทางของเราก็จะมีทางเพจ Facebook ของโคขุนหนองสูงอะค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ติดต่อตรงกับทางทางของพี่อะค่ะพี่กนิษฐาโดยตรงโดยก็มีเบอร์โทรเบอร์โทรเนี่ยจะอยู่ในเพจของสหกรณ์หนองสูงเลยค่ะก็ก็คือสนใจติดต่อจะเป็นร้านอาหารหรือว่าซื้อกลับไปทานเองที่บ้านก็ติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะแล้วก็จะมีของเราก็จะมีทางแอดมินคอยตอบแต่ว่าแอดมินของเราก็ค่อนข้างมีอ่าอ่าจำกัดก็เลยอาจจะตอบช้านิดนึงอะค่ะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาโดยตรงก็จะติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลย
ค่ะ จำกัด อืม
ก็ติดต่อตรงกับพี่ได้เลยค่ะ
อ่ะทิ้งช่องทางนิดนึงค่ะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ
อ่า ค่ะอ่าพี่คณิษฐานันทราชนะคะหัวหน้าฝ่ายการตลาดโคขุนหนองสูงค่ะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ส ม หก สอง สี่ หก แปด สอง สอง ค่ะ ในส่วนของ
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ นะคะ พิมพ์ Simple ภาษาอังกฤษค่ะ
อืม
ก็ P I M S I M P L E ค่ะ สอบถามเรื่องเนื้อได้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่คณิษฐาเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจเนื้อโคขุนหนองสูงนะคะก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะรับรองอร่อยแน่นอน
จ้าขอบคุณค่ะ
จะเห็นได้ว่าการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทั้งการคัดเลือกสายพันธุ์ การเลี้ยงโค การขุนโค และการชำแหละ รวมถึงการตลาดก็เป็นปัจจัยที่จะช่วยส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์โดดเด่น มีคุณภาพ สามารถแข่งขันในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์เนื้อโคขุนหนองสูง สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่สหกรณ์การเกษตรหนองสูงจำกัดค่ะ นิวว่านี่แหละค่ะ คือการสร้างโอกาส สร้างชาติ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันจากชุมชนสู่มาตรฐานสากล ดีดีดีอีหลีจ้า วันนี้หมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ใจ เมืองไทยดีดี